สวัสดีค่ะ ผู้ที่รับชมช่องเบนจามินทุกท่าน ในคลิปนี้จะเป็น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า เราจะได้แต่งงานไหม เขาจะขอเราแต่งงานไหม หรือว่าเราไปขอเขาแต่งงานเนี่ยจะได้ไหมนะคะ จะมีให้เลือกเป็นแหวนนะคะ 3 1 2 3 4 5 6 6 วงนะคะ หมายเลข1เป็นแหวนลูกปัดค่ะ คนที่เลือกแหวนใบนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเรียบง่าย ไม่ชอบอะไรหรูหราฟูฟ้านะคะ จัดงานแต่งงานแบบเรียบง่าย หมายเลข2เป็นพลอยสีส้มค่ะ เป็นคนที่รักสนุกนะคะ ชอบอะไรสดใส อารมณ์ดีร่าเริง แหวนวงที่3เป็นพลอยหลากสีนะคะ สีฟ้าสีขาวสีเหลือง เป็นคนที่มีชีวิตชีวาดีค่ะ ชอบอะไรแปลกๆใหม่ๆ ไม่ชอบจำเจนะคะ แล้วก็แหวนวงที่4เป็นทับทิมค่ะ เป็นสีชมพู เป็นคนที่มีความรักอันนุ่มละมุน นุ่มนวล โรแมนติกอบอุ่นนะคะ แหวนวงที่5เป็นรูปหัวใจสีชมพูค่ะ เป็นคนที่โรแมนติกมากค่ะ โรแมนติกแล้วก็อ่อนไหวง่าย sensitive แหวนวงที่6นะคะ เป็นหัวใจสีขาว เป็นความรักที่บริสุทธิ์ ไม่ต้องการสิ่งอะไรตอบแทน มีแต่ความเป็นผู้ให้ค่ะ เลือกนะคะ 1 2 3 4 5 6 คุณจะเลือกวงไหน คิดในใจเลยค่ะ นับนะคะ 1 2 3 4 5 อาจารย์จะสับไพ่9ครั้งนะคะ แล้วเปิดไพ่ทำนายให้คุณค่ะผู้ที่เลือกไพ่หมายเลข1นะคะ ผู้ที่เลือกแหวนวงที่1ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ3ดาบนะคะ เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานกับคุณ ถ้าคุณขอแต่งงานไปหรือว่าเขาขอแต่งงานกับคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการตอบสนอง เช่น เขาขอแต่งงานคุณแล้วคุณปฏิเสธ หรือคุณขอแต่งงานเขาแล้วเขาปฏิเสธ น่าจะยังไม่ได้แต่งงานค่ะมาดูแหวนวงที่2นะคะ พลอยสีส้มจะได้แต่งงานไหม อัศวินถือไม้เท้าค่ะ เขายังคงสนใจในเรื่องงานอยากมีความก้าวหน้าเรื่องงานนะคะ เขายังไม่คิดที่จะแต่งงานในช่วงเวลานี้ค่ะ มาดูแหวนวงที่3นะคะ พลอยหลากสีค่ะ ขึ้นไพ่ Two of Cups ค่ะ เมื่อได้ไพ่ใบนี้ก็แสดงความยินดีกับคุณด้วยนะคะคุณเนี่ยมีแนวโน้มจะได้แต่งงานในช่วงเวลาในระยะใกล้ๆนี้ค่ะ เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ อาจจะขอคุณแต่งงาน หรือคุณขอเขาแต่งงานแล้วเขาตกลงก็ได้ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ มาดูแหวนวงที่4 พลอยสีชมพูค่ะ The World ค่ะ เขายังคงสนุกกับการท่องเที่ยวไปรอบโลก เรียนรู้สิ่งใหม่ๆรอบๆตัว แล้วก็สนุกกับเรื่องรอบๆตัวนะคะ แต่ก็คิดที่จะแต่งงานกับคุณเหมือนกัน เพราะว่าเขาค่อนข้างพร้อมในด้านฐานะ การเงินการงานแล้วนะคะ รอสักพักก็อาจจะได้แต่งงานกันไปในช่วงเวลาถัดไปค่ะ มาดูแหวนวงที่ 5 นะคะ พลอยสีชมพูรูปหัวใจค่ะ ขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ เขาคิดจะสร้างครอบครัวกับคุณ คิดจะเริ่มชีวิตใหม่กับคุณนะคะ คิดจะแต่งงานกัน คิดจะมีลูกกันค่ะ ถ้าเขาขอแต่งงานคุณ คุณก็จะตกลง ถ้าคุณขอแต่งงานเขา เขาก็จะตกลงนะคะ ยินดีด้วยค่ะ มาดูแหวนวงที่ 6 นะคะ เป็นพลอยสีขาวค่ะ ขึ้นไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ เขายังรู้สึกว่าเขายังเด็กเกินไปที่จะแต่งงาน เขายังต้องการทำอะไรอีกมากมายโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องงาน เขาเพิ่งเริ่มต้นทำงานใหม่ ยังไม่มีความก้าวหน้า ยังไม่พร้อม และยังไม่มีเงินพอที่จะแต่งงานนะคะ เขายังอยากประสบความสำเร็จในเรื่องงานมากกว่านี้ ถึงจะคิดแต่งงานค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ แหวนทั้ง 6 วง มีคนนะคะที่จะได้แต่งงานอยู่นะคะ ยินดีด้วยส่วนคนที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยก็ยังมีโอกาสนะคะ ในครั้งถัดไปค่ะ ยินดีด้วยนะคะ